จัด ชึกชักชึกชักชึกชักเตียงรถไฟมันดังชึกชัก ชึกชักชึกชักชึกชักเตียงรถไฟมันดังชึกชัก วันนี้จะได้ขึ้นสายไหน
น้ำอ่ะ
วันนี้จะได้ขึ้นสายไหนเหนือหรือใต้เดี๋ยวจะได้รู้จัก
น้ำอ่ะ เดี๋ยวจะให้เอง
เก็บให้หน่อยครับ ขอบคุณครับให้น้องถาเลยลูก
จำ
ชึกชักชึกชักชึกชักเตียงรถไฟมันดังชึกชักโอ้โอ้
ได้
อ๋ออ๋อ
อันนี้จะเป็นของ
เออ
อันอันนี้ต้องเป็นของฉัน
ติดคอทำไงติดคอฮะติดคอทำไง นี่
เยี่ยมเลย อันนี้ เป็นของฉันนะ
เอ้ย ชึกชักชึกชักชึกชักเตียงรถไฟมันดังชึกชัก ชึกชักชึกชักชึกชักเตียงรถไฟมันดังชึกชัก วันนี้จะได้ขึ้นสายไหน วันนี้จะได้ขึ้นสายไหนเหนือหรือใต้เดี๋ยวจะได้รู้จักเหนือหรือใต้เดี๋ยวจะได้รู้จัก แล้ว ใส่หัวนี่ไม่ใช่ฟังเพลงนะไม่อยากกินข้าวน้องถาอุ้ยหมีหมีกินข้าวแล้วเอาเอาแม่ให้หมีกินแล้วอ่า อ่ะหมีมัมมัมมัมอ่ะน้องถามัมด้วยไหว
ไหนแม่
กินน้ำแล้ว
มัม